สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าคลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่ สิบห้า กันยายนพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก สำหรับสมาชิกผู้ที่ติดตาม ถ้าเราชอบเราก็จังตามพี่น้องถ้าบ่ชอบเราก็ผ่าน ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิป มันก็จะได้เห็น ข่าวสารข้อมูลตัวเลขทันท่วงที แอดก็ลงไว้เป็นแนวทางลงไว้เป็นทางเลือก ก็ให้สมาชิก เอฟ ซี เอาไปพิจารณาได้ อ่า เราสิตามหรือบ่ตาม เราก็เบิ่งว่า เลขใดมันเดินหุ้นใดมันเดินพี่น้อง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็มาเบิ่งกันเลยแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เช้าวันที่ สิบห้า กันยายน ชุดเจาะสองตัวบนล่าง ชุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมี จะได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ด สี่ เจ็ดหนึ่ง สายวิ่งสายหลุดเจ็ดพี่น้องอ่า กะกันเบิ่งกะเจ็ดเจ็ดอืม ก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ เช้าวันที่สิบ ห้ากันยายนพี่น้องถ้าชอบก็ตามแต่บ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งใหม่เป็นแนวทางก็โชคโชคมันมันทุกคนครับ